สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ขอโทษเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปฮานอยท่านผู้ชม หลังจากที่หนูน้อยลงคลิปลาวพัฒนา ปู่สังขะ สัญญาณเน็ตหายเลยท่านผู้ชม โหลดคลิปบ่ได้ หมดมื้อหมดเว็น เน็ตเพิ่งกะมามื้อเช้านี่ท่านผู้ชม ช่วงตี 3 ตี 4 นี่ล่ะท่านผู้ชม บ่มีสัญญาณ สำหรับคลิปนี้มาแล้วท่านผู้ชม มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เข้าอยู่เด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่บ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยเอาแนวทางให้เบิ่งก่อนท่านผู้ชม เบิ่งทางเลขไปนำเนาะค่ะเนาะ บ่ได้วาง แต่ว่าวางในกลุ่มอยู่ท่านผู้ชม เด่น 1 กับ 2 วิ่งรูดฟันเจาะ 2 เมื่อวานนี้เข้ารอบกาชาดท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ รอบกาชาดมาแล้วเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาดมาตั้งแต่วันที่ 28 คือ 04 ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยบ่ได้วางแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ เมื่อวานนี้มา 16 มื้อนี้เน้นคือเก่าเด้อค่ะเด้อ รอบกาชาด เมื่อวานนี้เข้ารอบกาชาด 16 ปกติ 21 ท่านผู้ชม 12 กอดคอกันมา มาสองรอบท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เจาะบ่แตก เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมื้อนี้เน้นสี่รอบเด้อท่านผู้ชม เน้นกาชาดพิเศษปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้หนูน้อยเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยท่านผู้ชม กลับสุโขทัยก่อนจักสองสามมื้อ แล้วกะสิเดินทางไปทางกรุงเทพฯ พุ้นละท่านผู้ชม วันที่ 30 มื้อนี้มีทั้งฮานอยทั้งลาวเด้อท่านผู้ชม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทั้งฮานอยทั้งลาวท่านผู้ชม นอยมัดรวม ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รอทางช่องยูทูบเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้สัญญาณเน็ตบ่มีท่านผู้ชม บ้านอยู่เทิงภูเด้อท่านผู้ชม บ่ได้อยู่ในเมือง ฝนตกนิดหน่อย เพิ่นกะตัดไฟ ไฟดับท่านผู้ชม แล้วกะสัญญาณเน็ตบ่มีหมดมื้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ฮานอยมัดรวมนะคะ เลขเด่นจับวิน 902 346 ได้แล้วคือหยุดเด้อท่านผู้ชม เด่น 9 กับ 0 รูด เด่นประจำวันบ่ชน 9 กับ 0 ท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นคึดยากจั่งใดบุท่านผู้ชม เด่นประจำวันมาชนในตารางสองตัวดิท่านผู้ชม ระวังบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ เด่น 9 กับ 0 วิ่งรูดฟันเจาะ หนูน้อยฟันเจาะรูด 0 เด้อค่ะเด้อ จักสิเจาะให้ตัวใด เด่นประจำวันมันบ่ชน 9 กับ 0 ถ้ามันชนตัวใดตัวหนึ่งมันสิเจาะง่ายอยู่ท่านผู้ชม 15 คู่วินนะคะ 90 92 93 94 96 02 03 04 06 23 24 26 34 36 และ 46 นะคะ หนูน้อยขอขอบคุณค่าน้ำชากาแฟเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อโอนเงินมาให้แอดมินหนูน้อยค่าน้ำชากาแฟท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้คุณพ่อเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ ถืกเลขนำหนูน้อยสามตัวบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้คุณพ่อเฮงๆปังๆ ให้มาส่ำใดขอให้ได้กลับคืนหลายกว่านั้นเด้อค่ะเด้อ เฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะ เด่น 9 กับ 0 หนูน้อยฟันเจาะรูด 0 เด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะ 92 93 02 03 บ่แม่นท่านผู้ชม บ่แม่น 03 เด้อท่านผู้ชม 0 02 04 ไหมท่านผู้ชม บ่แม่น 03 เด้อค่ะเด้อ เจาะผิด 92 93 02 04 26 และ 24 นะคะ เจาะบ่แตกท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะเข้าป่าเข้าดง เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชม หนูน้อยลืม เด่นประจำวันชนกับในสูตรวันนี้ 2 กับ 4 นะคะ ชนสองตัวไหมท่านผู้ชม 902 346 สิจับวินกันได้บ่ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวม วันนี้เน้นสี่รอบนะคะ กาชาด พิเศษ ปกติและ VIP ได้แล้วคือหยุดนะคะ ต่อมาชุดสามตัว พ่อแม่พี่น้อง FC หลายคนเนาะค่ะเนาะ มักแทงสามตัวท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ สามตัวหนูน้อย ช่วงนี้บ่ค่อยเข้าเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง เมื่อวานมีแม่ FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าแม่บ่ได้เอาชุด 20 โต แม่เอาชุดนี้ท่านผู้ชม คือชุดสองโต แม่สิเอาหลักศูนย์ใส่ แม่ว่าเอาหลักศูนย์ใส่มันเข้าดีอยู่ดิ แอดมินหนูน้อย ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ลองไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลองไปเบิ่งย้อนหลัง แม่บ่เอาชุด 20 เด้ท่านผู้ชม แม่สิเอา 15 คู่นี่ อย่างเช่น 90 แม่สิเอาศูนย์ใส่อีกบ่ จั่งซั้นบ่ฮึ สิเอาศูนย์มาใส่ไหมท่านผู้ชม เต็งโตดเอา 092 จั่งซี้ท่านผู้ชม 093 094 096 002 จั่งซี้บ่ฮึท่านผู้ชม แม่เพิ่นบอกว่าเอาหลักศูนย์มาใส่ 15 โตนี่ท่านผู้ชม 034 036 046 ไปจั่งซั้นบ่ฮึท่านผู้ชม แม่ว่ามันเข้าดีท่านผู้ชม ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ลองไปเบิ่งทางเลขเบิ่ง แม่นอยู่บ่ ชุดสามตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ